ก็ขอบคุณเพจผู้แปลนะครับที่แปลมังงะสนุกๆให้เราอ่านนะครับ ก็ขอบคุณผู้ให้เสียงพากย์ตามนี้นะครับ แล้วก็รับโดเนทใต้คลิปนะครับ ขอ 20 บาทพอ แล้วก็ Discord อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ก็คุยกันเยอะๆแหละ เข้ามาเยอะๆเลย แต่ก็ไม่คุยกันหรอกนะ <laughs> หยอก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  bye bye ละ ปานวารี ปานอัศนี ปานสัตว์ป่า แต่ยังมีปานอีกรูปแบบหนึ่งที่หายสาบสูญไปแล้ว ดังนั้นข้าจะต้องเรียนรู้และหามันเจอให้ได้เลย นี่คือเรื่องราวของหนุ่มน้อยที่เกิดในครอบครัวคนขายถ่าน และเป็นผู้สืบทอดของปานตะวัน เจ้าหนุ่มน้อยทันจิโร่ผู้เลือดร้อน ตั้งแต่ค่ำคืนนั้น เขาก็ได้สาบานกับตัวเองว่าจะแก้แค้นให้กับครอบครัวด้วยการกำจัดอสูรในยุคไทโชในอดีตกาล อดีตเสาหลักวารี ซาคอนจิ ยูโรดากิ ข้าได้เจอกับเด็กหนุ่มที่ปรารถนาจะเป็นนักล่าอสูร เจ้าเด็กนั่นกล้าพอที่จะต่อสู้กับข้าด้วยมือเปล่า ครอบครัวของเด็กหนุ่มน้อยคนนั้นถูกอสูรฆ่าตาย มีแค่น้องสาวของเขาที่กลายเป็นอสูรที่รอด แต่ข้าคิดว่าเขาน่าจะควบคุมน้องสาวของเขาไม่ให้ทำร้ายมนุษย์ได้ ข้าไม่มีอะไรจะสอนเจ้าแล้ว แต่ถ้าเจ้าผ่าหินเป็นสองท่อนได้ ข้าจะอนุญาตให้เจ้าเข้าบททดสอบเป็นนักล่าอสูร
แค่ผ่าให้ได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ข้าคงไม่มีอะไรจะสอนเจ้าจริงๆแล้วแหละ
เดี๋ยวก่อนนะ ทันจิโร่จะไม่เป็นไรจริง ๆ หรอ เขาไม่มีดาบด้วยซ้ำนะ
ข้าเองก็ไม่รู้ว่าจะจัดการกับอสูรพวกนั้นได้หรือไม่ แต่เรื่องนึงที่ข้ามั่นใจคือ
ปานวารี รูปแบบที่หนึ่งหมัดพาวารี
ข้านึกภาพตอนที่ทันจิโร่แพ้ไม่ออกเลย
แต่อสูรตัวนั้นมันฟื้นฟูเร็วมากเลยนะ
เฮ้ย อย่ามาหยามกันนะเว้ย
มันจะฟื้นฟูได้เรื่อย ๆ แถมยังมีมือเยอะขนาดนั้นอีก
ก็จริงที่มันต่อกรได้ยากมากเลย
เหรอ
แต่ไม่ว่าจะฟื้นฟูได้เร็วแค่ไหนหรือมีมือเยอะแค่ไหน ถึงมันจะฟื้นฟูได้เรื่อยๆจนมันกลายเป็นอมตะก็ตาม ข้าก็ยังนึกภาพทันจิโร่ที่แพ้ไม่ออกอยู่ดี
หมัดร้อยดาวเหนือ โอรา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 โอรา
ก็ไม่ตาย ตีก็ไม่เข้า หมายความว่า กูจะต้องโดนตีจนกว่าจะเช้าเหรอ จะช่วยด้วย ดาบนิจิริน ในที่สุดข้าก็เป็นอิสระ กะแก ต้องฆ่าอสูรด้วยดาบนิจิรินไม่ใช่เหรอ อุโดรากิไม่ได้สอนแกมาหรือไง
ไม่อะ
ข้าไม่มีอะไรจะสอนเจ้าแล้ว
แกไม่มีดาบด้วยซ้ำเหรอ
ดาบพิจรินงั้นเหรอ มันคงง่ายกว่าการกระทืบแกจนเช้าเยอะเลย
ว้า ช่วยด้วย
กูจะแดกมึงตอนนี้แหละ
จิตน้ำนายตรงนั้นน่ะช่วยฉันดี
ไม่ต้องห่วง ข้ามาช่วยเจ้าแล้ว อย่ามาสลบในที่แบบนี้เลย ปล่อยให้ข้าจัดการเอง
เซนิสึก้าวข้ามขีดจำกัดซะ ข้าเชื่อว่าการที่อดทนการฝึกนรกแบบนั้นทุกๆวัน สักวันหนึ่งแกเองจะ
ฮะ
เป็นดาบที่เร็วและแกร่งกล้ากว่าใครๆ
เฮ้ย ทำไมแกถึงปล่อยไฟฟ้าได้ด้วยมันเนี่ย
ปานสรีกระบวนท่าที่หนึ่งฟ้าผ่าโชว์พริบตา กุกลายเป็นดาบจริงๆด้วยอ่ะ
ฮะ ฮะฮะฮะ และทันจิโร่ก็ได้ตัดสินใจว่าจะใช้ดาบแทน
เออเอิมเป็นอะไรหรือเปล่า
เกือบตายแล้วอ่ะ
ก็ต้องขอบคุณผู้แปลที่แปลมังงะสนุกๆให้เราอ่านกันนะครับ